สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูหลักหน่วยบนระยะสั้นเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่งวดวันที่ 1 เดือน 10 2566 เนาะ ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูสูตรคิดคำนวณกัน ก็เดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือน เลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย สำหรับในสูตรนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าทั้งหมด 7 งวด มีเข้ามาแล้วทั้งหมดกี่งวดเนาะ สำหรับหลักหน่วยบนในสูตรนี้ ใช้ทั้งหมด 5 ตัวเนาะ 5 ตัว เอางวดที่ 1 ออก 202 หลักหน่วยบนของเรา 5 ตัว ก็เข้าที่เลข 2 เลข 2 ตรงนี้ ก็เข้าไปเป็นงวดที่ 1 ต่อมาออก 446 หลักหน่วยบนของเราก็เข้าที่เลข 6 ตรงนี้ ต่อมางวดนี้ออก 951 หลักหน่วยของเราก็เข้าที่เลข 1 ตรงนี้ ต่อมางวดนี้ออก 990 หลักหน่วยบนของเราก็เข้าที่เลข 0 ตรงนี้ ก็เข้าต่อมาอีกเรื่อยๆ เป็นงวดที่ 4 ต่อมางวดนี้ออก 097 หลักหน่วยบนของเราก็เข้าที่เลข 7 ตรงนี้ ต่อมางวดนี้ออก 757 หลักหน่วยของเราก็เข้าที่เลข 7 ก็เข้าต่อเป็นงวดที่ 7 ต่อมางวดนี้ออก 544 หลักหน่วยของเราก็เข้าที่เลข 4 ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นงวดวันที่ 17 มกรา 2567 ได้ 87654 สำหรับหลักหน่วยบนของเรา เดี๋ยวเรามาดูว่าสูตรนี้คิดคำนวณยังไงเนาะท่านผู้ชม สูตรนี้คิดคำนวณยังไง เราก็จะใช้ เดี๋ยวนะ กระดาษลืมเอามา ตำแหน่งที่เราจะใช้ในการคิดคำนวณ จะใช้รางวัลที่ 1 เนาะ ของงวดล่าสุดก็จะเป็น 625 544 ก็จะใช้ตำแหน่งหลักแสน บวกด้วยตำแหน่งหลักหมื่น 6 บวก 2 ได้ 8 เราก็จะนับลดแต้มไปอีก 4 แต้มเนาะ ก็จะเป็น 8 7 6 5 4 สำหรับหลักหน่วยบนในสูตรนี้ 5 ตัวเราได้ 8 7 6 5 4 เนาะ ก็จะเป็นวิธีคิดง่ายๆ เนาะ ก็จะได้ 8 7 6 5 4 ประจำงวดวันที่ 17 มกราเนาะ จะมีมาให้เห็นในหลักหน่วยไหม ในชุด 3 ตัวบนเนาะ อ่ะ ก็เรียบร้อยสำหรับสูตรนี้ อ่ะ สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ